หล่อไหมครับ Triumph Speedmaster 1200 รถปี 2019 นะครับ เป็นรถเจ้าของเดียววิ่งเพียง 1,000 กิโลเท่านั้น มาฟังเสียงท่อนก่อนเลยนะครับ รถโคตรหล่อมี character มาก เลขไมล์ 1,017 กิโลเท่านั้น สีทางขาวดำมีชื่อสีด้วยนะครับ Fusion White Phantom Black with Hand Painting Coachline นี่ ลาก paint ด้วยมือนะครับ เป็นสีทองสวยกริบเลย แฮนด์แต่ง Triumph นะครับ แล้วก็ปลอกแฮนด์ซ้ายขวา Triumph กระจกมองข้างนะครับ Diablo นะครับ การ์ดหม้อน้ำใหม่ๆ ใสๆ คอท่อเงาๆ ทุกจุด มากับรหัสเครื่อง 1,200 ซีซี ใหม่กริบเลย แล้วก็บังโคลนหลังแต่ง ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาของ Diablo นะครับ แล้วก็มีไฟเบรกในตัว นี่ป้ายทะเบียนเยื้องข้าง ครบๆ จบๆ วนกันให้ดูนะครับ สวยงามมากๆ เราเปิดไว้ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถมี character อย่างนี้อยากให้เพื่อนๆได้เป็นเจ้าของมากๆเลยนะครับ ใครต้องการซื้อขายแลกเทิร์นติดต่อแชมป์ได้เลย เดี๋ยวดูราคาให้เร้าใจเลยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วย สวัสดีครับ